จะได้มีตังค์ ซื้อ ไอโฟน ใหม่ ขอครับ
อ้าวน้องไนซี่ ทำไมรอบนี้พ่อพี่ไม่ถูกลอตเตอรี่ล่ะ
มันก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ใครมันจะไปถูกทุกงวดล่ะ
เออ ลูกก็พูดถูกนะ โทษทีนะครับ ผมไม่ได้ เอ่อ ว่าอะไรนะครับ แต่ทำให้ผมเนี่ยถูกหวยทุกงวดไม่ได้หรอครับ ผมอุตส่าห์เช่าโรงแรมแห่งนี้ให้ มันไม่คุ้มเลยนะ ล่าสุดเนี่ยผมโดนไปเกือบล้าน
จะพยายามค่ะ
งวดนี้นะผมอัดไปเต็มที่เลยเกือบล้านนะครับ
หมดตังไปตั้งสองแสน หวยก็ไม่ถูก ถูกกินอีกเนี่ย หืม
ทำบุญเยอะจะรวยจริงเหรอคะพ่อ
มันก็ไม่จริงเสมอไปหรอก มันอาจจะเป็นบุญเก่าก็ได้ลูก
อ้าว ไม่เชื่อแล้วจะมาทำไม
ผมแค่มาเตือนสติเท่านั้นแหละครับ
โห งวดนี้พี่หมดไปตั้งสองแสน ไม่เข้าเลยสักตัวนึงล่ะ
รับรองงวดนี้ถูกแน่ งวดที่แล้ว ดาวมันเปลี่ยนทิศ
ต้องอย่างนี้สิ <laughs> งวดนี้ เราอัดเต็มที่เลย
ช่วงนี้ดวงพี่ยังไม่ถึง ต้องทำบุญหนักๆ
พี่ก็ทำหนักแล้วนะ
แหม บางคนขายบ้านขายที่มาสร้างตำหนักให้ก็มี
อ๋อ จริงเหรอคะท่าน
จริงสิ กูจะหลอกมึงทำไมวะ รีบๆทำบุญมา
อย่างนั้นขอเลขบัญชีหน่อยนะคะ
ของจริงหรือเปล่าคะพ่อ ห้าสิบห้าสิบ
ไปเถอะไป
ก็ได้พ่อ
โอ้โหบรรยากาศดีนะ ลงไปเล่นน้ำไหม
ไม่ดีกว่าค่ะแม่
วันนี้ลูกอยากกินอะไรจ๊ะ
หนูอยากกินข้าวผัดอเมริกาค่ะ
อ้าวจัดไปสิเดี๋ยวแม่สั่งแก๊ปให้นะตอนนี้เรามีเงินมากเลยนะ
เออแม่คะ ว่าแต่ทำไมคนพวกนี้โง่จังเลยคะ หนูแค่แกล้งทำเป็นองค์ลงเขาก็เชื่อสนิทใจเลยอะ พ่อไม่ได้ยินเหรอคะ
เดี๋ยวเราไปกินเงินกันดีกว่าเงินเราเยอะแล้ว
หืมแบบนี้ต้องเอาให้เข็ด ดีเลย พี่ยิ่งไม่ชอบคนที่หลอกลวงคนอื่น
มิน่าพ่อถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันลับๆล่อๆ
เห็นร้านอาหารระยิบระยับเปล่า
โหน่ากินมากๆเลยค่ะแม่
อืม เดี๋ยวยกเลิกแก๊ปไปเลย เดี๋ยวเราไปกินที่นู่นกันนั่งเรือไปเลยเนาะ
ค่ะ
อืมนั่งกินเงินเราเยอะแยะเลย กินอะไรก็ได้
พวกนั้นเขาโง่จังเลยคะ หนูแค่แกล้งทำเป็นองค์ลง เขาก็เชื่อสนิทใจเลยอะ
อืม ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มีกินกันนะลูก เราก็ต้องทำ
แม่คะ หนูอยากได้ ไอโฟน อะ
อืม จะเอาไปทำไม เอาไปก็เล่นแต่เกม
หนูจะเอาแม่ต้องซื้อให้นะ
ไม่ได้นะ ช่วงนี้เราต้องเก็บเงินเยอะๆก่อนนะลูก
แต่ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ หนูก็จะไม่ไปหลอกลวงใครแบบนี้อีกแล้วนะ มันผิดกฎหมาย
อ่ะอ่ะอ่ะซื้อก็ซื้อ
เย้ หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
แหมมารักไอตอน ไอโฟน เนี่ยนะ ไป เราไปหาอะไรกินกัน เราไปลงเรือเลยดีกว่า
ไปร้านตรงนั้นดีไหมคะ
เดี๋ยวไปลงเรือเลยเอ๊ะ
ไปกันค่ะ
นี่ ผมหมดไปหลายล้านเลยนะงวดเนี้ยทุ่มไปเต็มที่เลยอ่ะทำไมไม่ถูกอ่ะ
ใช่ พวกเราหมดเยอะมากแล้วนะ
โอ้โหเนี่ยผมอุตส่าห์เช่าที่นี่ให้อ่ะอย่างนี้ทำยังไงเนี่ย
หืม หมดตัวหมดกัน ทำไมไม่ถูกอีกล่ะ หมดตัวแล้วทำไมไม่ถูกคะ
บอกแล้วไม่เชื่อ
ไม่เชื่อแล้วมาทำไม
หืม ก็มาแฉนะสิ
ใครไม่เชื่อก็ออกไป จะมาทำไมกัน
ดูนี่สิ ให้เขาดูหน่อยลูก
ดูอะไร มาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ ท่านอนาคามีไล่แล้ว ยังไม่ไปกันอีก
อนาคามีปลอมนะสิ ดูนี่ ม้วนเดียวจบ
เฮ้ย เกส
นั่งกินเงินเราเยอะแยะเลย
พวกนั้นเขาโง่จังเลยคะ หนูแค่แกล้งทำเป็นองค์ลง
โอ้โหลูก
เขาก็เชื่อสนิทใจเลยอะ
อืม
ทำไมทำแบบนี้อะครับ
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้เราก็ไม่มีกินกันนะลูก
โอ้ยนี่ พวก แก๊งหลอกลวงพวกต้มตุ๋นเหรอเนี่ย
เราก็ต้องทำ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ
หืม แจ้งตำรวจจับเลยดีกว่าไหมเนี่ย ฮัลโหล คุณตำรวจเหรอคะ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ แต่น้องเป็นลูกพระโพธิสัตว์จริงๆนะคะ
ไปเลย ถ้าไม่อยากติดคุก ทำนิสัยแย่มาก อ้าว ท่านอนาคามีรีบไปไหนล่ะ
สงสัยท่านคงรีบกลับสวรรค์มั้ง
วาระกรรมเริ่มทำงานแล้ว เห็นไหมลูก คนคิดไม่ซื่อ
อย่าไปซ้ำเติมเขาเลยครับ
โอ้โห แบบนี้ต้องเอาให้เข็ดนะพ่อ
ลูกให้อภัยก็ได้ก็ให้อภัยเถอะอย่าไปซ้ำเติมเขาเลย
ขึ้นรถกัน
น่าคุ้นๆนะ อ้าวท่านอนาคามีจะรีบไปไหนล่ะ ใช่ใช่จะรีบไปไหนล่ะ
เราจะไปต่างจังหวัดกันค่ะ
ดีแล้ว อย่าไปหลอกใครเขาอีกล่ะ บาปกรรมมันมีจริงนะครับ นรกสวรรค์ก็มีจริง เข้าใจไหม
ค่ะคุณอา
หนูอะอนาคตยังมีอีกไกลเข้าใจปะ
ต่อไปหนูจะทำแต่กรรมดีนะคะ
ดีแล้ว
เราเป็นกำลังใจให้นะ ใหม่ทำใหม่ ก็ได้นะ
ดีแล้วลูก การให้อภัยอ่ะเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ แล้วต่อไปอ่ะ หนูต้องทำแต่กรรมดีนะคะลูก รู้ไหม หนูว่ามีคนที่เป็นคนที่มีบุญมากเลยนะ แต่ต้องเปลี่ยนความคิดทำสิ่งดีๆนะ
ค่ะคุณอา
เราทั้งสองไปก่อนนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะ
งั้นเราไปก่อนนะคะ
ครับผม
พ่อ ดูดูไปเขาก็น่าสงสารเหมือนกันนะคะ
อืม อ่ะ ไปเถอะลูกเราไปเดินดู รถไฟที่เขาสร้างใหม่ดีกว่าสถานีรถไฟใหม่ไปไป
ไปโน่นแล้วโน่นขึ้นสวรรค์ไปแล้วโน่น โน่นโน่นไปแล้วเฮ้ยปีนต้นมะพร้าวไปแล้ว
โห พี่ซื้อตั้งสองแสนทำไมพี่ไม่ถูกเลยสักงวดหนึ่งเลยล่ะ
ไม่เข้าสักตัว
รับรองงวดนี้ถูกแน่งวดที่แล้วอ่ะ ดาวมันเปลี่ยนทิศ
เรามีตาเหลือกมองกล้องด้วยห้าสี่สามสองแรง
โห น้องไนซี่ทำไมพี่ถูก
งวดนี้ถูกแน่งวดที่แล้ว
เออเข้าเสียงใคร
รับรอง
โห น้องไนซี่ พี่หมดตังค์ไปตั้งสองแสนทำไมถึงพี่ไม่ถูกสักงวดเลยล่ะ
ทำไมถึง
อืม ก็จริงสิ
เห็นแบบคนเห็นแบบดูเลยคนแก่นะ
ก็จริงสิกูจะหลอกมึงทำไมแล้ววะ
ห้าสี่สาม
สิ ทำไมวะ พี่ทำบุญมา
โมโหโมโหด้วยโมโห
ไม่ต้องกลัวมองเลย
ห้าสี่สามสอง
จริงสิ กูจะหลอกมึงทำไมวะ ไม่เป็นไร
นี่ทำบุญมา
อ๋อได้แล้วได้แล้วห้าสี่สามสอง
จริงสิ กูจะหลอกมึงทำไมวะ ทำบุญมา
รีบทำบุญมา
หนูลืมอ่ะ
รีบทำบุญมาสิ
อย่าไปสนใจเลยลูกไป
โอ้โห เข้าหนักเลย
เฮ้ย พ่อพ่อไม่เชื่อหรอก ดูหน้าดิ เออ ไป มีการหัวเราะอีกนะ เออ เจ้าปลอมหรือเปล่าเนี่ย ทัก
อุ้ยสั่นหนักเลยนะเนี่ย เจ้าเข้าหรือเปล่า
เฮ้ยพ่อไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอก เฮ้ยมันไม่เหมือนเจ้าเข้าเหมือนไอ้พวกเด็กตุ๊กตา วิญญาณตุ๊กตาเข้า Hey, what happened? ไปดีกว่าลูกไปไปเฮ้ยอย่าไปไร้สาระ